น้องเบิ่งเห็ดค่ะเห็ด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 พูนจ้ะอยู่ในป่าใหม่นะ พี่เห็นบ่ คุณจ้ะ แล้วก็เดี๋ยวเด้อ มีทั้งพี่อีกก็จะพาหมดเจ้าไปมาเก็บพี่ก่อนนะจ้ะอันดับแรก <laughs> พี่ พี่ โอ้ยเยอะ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  พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ พี่ พี่น่ะเป็นเวิ้งอยู่เพื่อนพี่น้องเห็นบ่ พี่น่ะ อ่ะเก็บเอานี่กัน นี่แหละการทำวิดีโอ มันก็ดีอย่างนี้คือ เราเวลาเราเห็นอะไรที่แบบเราตื่นเต้นเราก็คนอื่นก็ได้เห็นกับเราไง ฮะ เนาะ นี่พี่น้องเก็บเอาเลยค่ะ หลายค่ะโอ้ย อืม มันมันเปียกน้ำเนาะค่ะมันมัน ติดฝุ่นติดหยังกระซังเด้อข่อยกระสิไป เลือกบ้านคือเก่าแหละเนาะค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ โอ้ยเยอะเยอะเยอะ <laughs> นี่เจอดอกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย พี่เนาะ นี่อู้ย สะอ่อนแห้ง แต่ทำไมได้ยินเสียงโฟวิลพี่น่ะพี่น้องเห็นปะ พี่น่ะ ฮะ ไม่ทำไมได้ยินเสียงรถโฟวินวันนึงว่า พี่พี่น้องขาเง่าสุกโลกเจกเล็กนะคะ เฮ้ เฮ้เห็นปะ เมื่อนี้สวยเลือกได้เด้อพี่น้องเอ้ย อืมเอาอีหลี
ใจเย็นตึ๊บเลยเนาะ
อืม
เลือกได้เอาไว้ให้
สวยเลือกได้เราก็จะเลือกเอา ใหญ่ๆสวยๆ อืม เนาะค่ะพี่น้อง โอ้ย ตื่นเต้นดีใจ <laughs> เดี๋ยวขอเปลี่ยนทางกัน เอ้ย ตื่นเต้นดีใจ ฮะ ได้เดี๋ยวเราค่อยถ่ายกัน อืม เดี๋ยวเราค่อยถ่ายกับเห็ด เมื่อก่อนหนูก็บ้านะ เมื่อก่อนหนูก็ชอบถ่ายรูปนะอะไรก็ถ่ายอะไรก็ถ่าย เอาดิ ทำ อุ้ยจ้ะพี่น้อง เฮ้ย อืม เห็นบ่ อยู่ใต้อันนี้พี่ เฮ้ย หักเอาเลย มาหาแต่เอาอัน อันนี้บ่เอาดอกมันน้อยนะจ๊ะ ไว้ให้เพิ่นเกิดซะ เฮ้ย เฮ้ย สะออนสะออน ถ้าใครได้มาเห็นนี่รับรองฟินเลยพี่น้องจ๋า ฟินเลยค่ะฟินเลย เมื่อย <laughs> เศร้าแหบๆล่ะ อู้พี่น้องไอ้รู้ละหมาเห่าได้ก่อย อืม จ้ะ รู้ละหมาเห่า ยิ่งเพิ่นถือกฝนนะคะ เพิ่นถือกฝนเพิ่นก็แบบว่า ใหญ่สูงเจินเทินพี่น้อง ดอกก็งามพอดอก รู้แล้วหมาเห่า นี่จ้ะ น้องเห็นบ่ เฮ้ย ขึ้นนะโอ้ยขาเหี่ยวสุกลูก ขึ้นนะคะ เห็นบ่ หักขี้ดินออกกัน จ้า อยู่ที่เดิม <laughs> ที่เดิม พี่การเรียกกลัวหาย จ้าพี่น้องเห็ดงามๆวางหันเก็บพวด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 ลืมเปิดกล้องจ้าพี่น้อง <laughs> มันเป็นเรื่องปกติของ สาวกาฬสินธุ์คนไกลบ้านนะพี่น้องนะ เป็นเรื่องปกติค่ะไม่ได้แปลก เปิดลืมเปิดกล้องเป็นเรื่องปกติ <laughs> เก็บจนสิหมดแล้ว <laughs> ลืมเปิดกล่อง เอ้ย เพี่อยู่ในหญ้า ก็บ่เอาดอกมันหน่อยอยู่ อันใดหน่อยอยู่ก็บ่เอานะจ๊ะพี่น้อง นี่จ้ะ เฮ้ยสิเต็มสองถังเลยเด้อพี่น้องเลย นะ ไปให้อีกจ้ะพี่พี่น้องเด้อ นี่แต่ดอกใหญ่ๆอวบๆเห็นปะพุ่นนะ พุ่นนะเห็นนะ พุ่น น่าจะนี่ เดี๋ยว จะดึงให้เบิ่งพุ่นนะ ยังใหญ่อวบๆพุ่นนะเห็นปะ นี่ เก็บเอาบัดนี้ หลายเห็ด อืม โอ้ยขอกระเมื่อยอาปากว่าซะว่าละ ขอลำ อย่าลำคาญเสียง ฮือฮาฮือฮาเด้อ เพราะว่าเมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ย เนาะ จ้ะ พี่นะเห็นไหม พี่ นี่จ้ะ นะ ไปหาอีกมันมีอีกอยู่ข่อยบ่ทันเก็บแต่ว่าข่อยย่างเบิ่งซื่อ อ่ะ นี่พี่น้องโอ้โอ้ยต่ำต้นไม้ เหลือแต่เห็ดหลายบ่เหลือเบิ่งต้นไม้หลาย โอ้ยข่อยเหยียบบัดนี้อืม อืมบ่เอาดอกเหยียบ มุนอุ้ยปุ้ย นี่นะจ๊ะ พี่การแล้วก็พ่อคือกัน แล้วก็พ่อหลายคือกันแล้วก็เจ็บเอินมากกับบ่มาพี่น้อง <laughs> เอินมาทางพี่กับบ่มา เจ็บคือกันมาสั่นแล้วว่า จ้ะ เห็นบ่ นี่นะ พุ่นนะเฮ้ยสุดยอดพุ่น เห็นบ่ งามๆพี่น้องงามๆพี่ หลายเห็ดหลายหลายหลายพี่น้องเอ้ย พี่ เก็บบ่หวาดบ่ไหวเป็นไรไป โยที่เดิม ยังไม่ไปไหนเลยอยู่ที่เดิมก็บอกให้มาทางนี้ ขึ้นนะ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย หลายเห็ด แห้งฝนตกแห้งยืดแห้ง งามคักบัดนี้ คุณนะ ฝนตกใส่แห้งยืดนะจ๊ะ แห้งงาม ไป พี่ เจ้าเห็นบ่มันเจ้าเห็นบ่อวบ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  พี่ เห็นบ่คุณนะ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย อวบคักอวบแน่ เดี๋ยวเด้อค่อยพออีกแล้วบักหลายหนึ่ง เดี๋ยวไปเก็บหมองนี้ก่อน ค่อยสิพาหมูเจ้าไปเบิ่ง นี่ เห็นบ่ เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะเห็นบ่เห็ด พูนยาวเข้าไปไต่เพิ่นเห็นบ่ เฮ้ย มาทางนี้มาทางนี้จะได้ไม่ต้องเรียกบ่อยๆมาทางนี้ <laughs> นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ยคอหัก เดี๋ยวจ้ะ ออกให้เบิ่งให้ดีไปนะ เห็นบ่ อันใดน้อยๆก็บ่เอานะพี่น้อง ปล่อยแล้วไว้สักกัน แล้วเขาจะเก็บแล้วอีกโดนอยู่นะจ๊ะ เราจะเก็บอีกนาน เสียงพลามอเตอร์ โอ้ยพี่น้องเอ้ย พี่ นี่ พี่ โอ้ยหลายอยู่ในป่าคนเดียวเด้อเด้อ จ้ะ เห็นบ่ อืม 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 เม็ดหลาย โอเค ไปเอากุ้มพุ่นมานี่พี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งเห็ด พี่นะ เห็นบ่ พี่นะ พี่ พี่ เอ้ย พี่ พี่ยาวไปพุ่น <laughs> เก็บค่ะเก็บค่ะไม่ปล่อยให้เวลาล่วงเลย <laughs> เนาะพี่น้อง เก็บเลยค่ะ อะไรนะ เพี่พี่น้อง เลือกเอาแต่ใหญ่ๆเด้อพี่น้องเลยเนาะ อันไหนไม่ใหญ่ก็ไม่เอาเด้อค่ะ วันนี้สวยเลือกได้ค่ะ ยังเลยพี่ยังไม่กินหรอกเอ่อกำลังมันค่ะ เออเจอเห็ดเปล่ามาเก็บฝั่งนี้ดิ เนี่ยไม่เก็บฝั่งหนูนี่ดิ เห็ดเยอะเนี่ย ถังหนูตั้งอยู่ตรงนู้น หนูไม่ได้หยิบถังมาด้วยนะถังตั้งอยู่ข้างล่างนั่น โอ้เยอะแยะเก็บให้ได้ไปเลยให้เต็มถุงเต็มถังไปเลย เยอะแยะไม่ต้องกลัวไม่ได้ หนูไม่เก็บทีละชิ้นนะหนูแบบขย้ำขย้ำมาเลยนะ เพราะว่าเราเอาไปตัดที่บ้านแล้วก็เอาเชื้อไปทิ้งในป่าแถวบ้านนั่นแหละ อืม ขย้ำเอาเลยยุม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 เอาเลย เนี่ยเห็นไหม พี่น้อง เพื่อนนะเห็นบ่ เพื่อนนะยุมยุมเอาโลดเนาะพี่น้อง เพื่อ เก็บที่ละดอกมัน บ่ได้ดอกค่ะมันนั่นได้ เห็นบ่ เอ้ย หลาย หลายค่ะหลายเพื่อนนะ เพื่อนนะ เฮ้ย โอ้ยใส่ถุงแล้วจ้ะ เพราะว่าถังสองถังเต็มหมอกกอกพี่น้องเลย ใส่ถุงเลยบัด ไปตากลงก็ได้นิดเดียวนะจ๊ะ เมื่อวานลูกค้าโทรมา เฮ็ดแห้งมีจักโลว่าซั่น ข้อยเลยบอกว่า ราคาเก่าบ่ได้ราคาละร้อยมันบ่ได้ดอก เพราะว่าร้อยหนึ่งอ่ะเห็ดสด คันเอาเห็ดสดไปตากเป็นเห็ดแห้ง สิบกิโลจังได้โลหนึ่งพี่น้องแมว ข่อยก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่าข่อยขายโลละพัน อืม บ่ซั่นข่อยบ่คุ้มเมื่อยข่อย ลูกค้าเขาก็เอาคือเก่า เพราะว่าเขาจะเอาไปเฮ็ดผง ผงใส่อาหาร นี่นะจ๊ะ เอ้ยพี่น้องเลย มื่อนี้ก็สิเลือกเอา อันไหนใหญ่ก็เอานะจ๊ะ เปียกน้ำซึ่งมีเปียกน้ำ ไปตาก โอเคจ้ะ จ้ะดอกอ้วนๆอ้วนๆ นี่ จ้ะ นี่จ้ะ ดอกอวบๆพี่น้องเลย อือ เยอะทุกที่ ฮะ มันก็มีหมดแหละ อยู่ที่ตาดีได้ตาลายเสีย อ๋อ นี่จ้ะ ดอกใหญ่ๆอ้วนๆพี่น้องเอ้ยเพื่อนนะ แฟนพี่ว่าไงได้เห็ดไหมว่างี้เหรอ <laughs> นี่เก็บกองไว้พี่น้องนี่แต่ดอกอ้วนๆไปเห็ดบ้าน จะ ถ้ามาถ้าคนไม่ชินอ่ะ วนไปวนมามันก็จะหลงเพราะว่า อ๋อวนไปวนมาป่ามันก็คือกัน ก็จะหลงนะ หนูบางทีก็หลงนะ ไม่ใช่ไม่หลง <laughs> อ่า เราเก็บเนี้ยก้มๆเงยๆก้มๆเงยๆบางทีเอ้า ทางอยู่ไหนวะ นี่เนาะ เพื่อนนะอู้ย ดอกใหญ่ๆใหญ่ๆเพื่อนนะ เห็นบ่ จ้าใหญ่ๆอวบๆนี่ ฮะ ตาไม่ดีแถวนั้นน่ะเห็ดเยอะ หนูว่าแบบว่า แถวเนี้ยหนูได้เยอะมันแต่ดอกอวบๆนี่เห็นปะ เก็บเอา ขึ้นนะ ขาเงาสุกลูก ขึ้นมาทางนี้นะ ถ่ายรูปกันจักรูปกัน อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ หนูอยู่ตรงนี้ พิการ เห็นเดินแวบๆประสันหาข่อยพ่อพอ <laughs> อยู่ตรงนี้ได้ยินเปล่า <laughs> ก็ยังบอกว่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้ ไม่ได้ยินแน่เลยอ่ะ น่าจะถ่ายรูปนี่ก่อน อืม เห็นบ่พี่น้อง คุณนะ นี่อีกอันหนึ่ง จ้ะ โอ้ย ข่อยก็อัน ขี้มูกขี้ไหลเอออันอิหยังก็ ขี้มูกไหล หวานเล็กหน่อย อืม หักเอาหักเอารถนะพี่น้องเนาะ พี่เห็นไหม เออ ไปก็หาขึ้นมาทางนี้ ก็ ออกไปเลย โอเคไป <laughs> นี่มาหอดบ้านแล้วว่างหันฟ้าวแฟนพี่เพิ่นโทรตามนะจ๊ะ นี่จ้ะ ได้มาเนาะค่ะเก็บเห็ดกับบ้านแล้วอยู่เห็ดก็หลายหลายหลายบัด เออเก็บเห็ดบ่แล้วนี่แหละก็ว่าข่อยมักไปผู้เดียว <laughs> เพราะว่าข่อยมันนะจ๊ะข่อยเก็บแบบเอาจนหมดจนเกลี้ยงจังมาเนาะค่ะข่อยสิเทออกนะคะพี่น้อง เทออกให้เบิ่งให้เบิ่งมา เห็ดก็หลายหลาย เปียกน้ำเด้อนี่พี่น้องฝนตกน้ำท่วมเห็ดอืม นี่จ้ะนี่เดี๋ยว นี่ ข่อยสิเทออกเฉพาะอันนี้บ่ว่าจังได พี่เฮาก็สิอันตัดขาแล้วเอาไปอัน แต่ว่าอันนี้สิพึ่งก่อนจังสิมาตัดดอกข่อยเบิ่งทรงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิตัดในคุก่อนในคุบ่เปียกน้ำนะจ๊ะแต่ว่าซุมนี้เปียกน้ำ นี่ดอกใหญ่ๆงามๆอยู่แต่ว่าหันเปียกน้ำเฮ้ยน้ำท่วมมันนะคะ นี่พี่น้อง แล้วก็นี่อีกสองถังไปติตัดในถังก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า นะคะ นี่ละอ่ะมาบัดนี้ โอเคขอบคุณนะจ๊ะพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะคะพี่น้องจ๋าขอบคุณมากๆจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเบิ่งคลิปด้วยค่ะเนาะกับเบิ่งเก็บเห็ดนะ